ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Daily lotion
ไอ้เบ้โน่กูไปทำอะไรมามันจุกๆเจ็บๆวะ
Sun cream, sun cream and body lotion ทุกคน
โดนปัก อืม
จริงๆน่ารักแพ็กเกจ very very น่ารักทุกคน
อืม
ทุกชิ้นที่น้องน้องกามินถือนะคะ เป็นสินค้าที่ใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ ทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็คนชรานะคะ
이건 뭐야? 아, same, same. But นิดหน่อย different. 오.
กระโปรงหมดเติมตะกร้ากระโปรงให้หน่อยค่ะ ชุดหมดเติมชุดให้หน่อยค่ะ
มีจำนวนจำกัดครับ หมดแล้วหมดเลย
มีจำนวนจำกัด อ๋อโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปขอลูกค้ามาให้ก่อน
ขอโทษค่ะทุกคน ทุกคน
ซื้อเยอะๆนะครับทุกคน
이게 เด็กชี้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกคนนี่ body wash and shampoo นี่ body lotion sun cream นี่ sun cream today today very very very
เนี่ยอยู่อยู่เป็นกรรมการ กรรมการ กรรมการ ไม้ไม้ไปมองลูกดี
เดทกระโปรงนะคะ หมดแล้วนะคะ
เออเออเอาหนึ่งสองสาม
มีจำนวนจำกัดนะคะเพื่อนๆ
จะมีเติมไหมคะ
เอฟกันรัวๆจนหมดตะกร้าเลยค่ะ
โอ้
ตีกันสักที
แค่นี้
อ่าไอ้เบสขายของแล้วนี่โอ้โห เล่นอะไรหมดจะหมดชั่วโมงขายของแล้ว พี่ซันก็ไม่ห้ามเลยมัวแต่นั่งขำอยู่หลังกล้องมา ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างมากนะพี่แซมอยากเข้ามาขายเหรอ
มาครับผม
อ๋อโอเค
เซตนี้เลยค่ะพี่แน็ก
อ่ะ
ทั้งเซตราคาแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทเท่านั้น
สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทเนี่ยผม
ได้ไปถึง ห้า ชิ้น
ได้ห้าชิ้นเนี่ยมีนี่ด้วยพวงมาลัยเพื่อนๆเอาไปเป่าแล้วลงน้ำได้เลย ต้องบอกว่าห่วงยางเนี่ยสูบเสร็จจะเป็นแบบนู้น
สีแดงเลย
เป็นแบบนู้นแต่ว่าคือต้องบอกว่ามีอีกหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้เนี่ยผมจะบอกให้ว่าดีมากๆคืออะไรครับ
โลชั่น
แน่ใจ พี่เปิ้ล
คะ
นี่ผมกำลังทดสอบทีมงานว่าดูอยู่ว่าอันนี้คืออะไรพี่เปิ้ล
กำลังคุยกับลูกค้าขอขอเสื้อเพิ่มกับเดทเพิ่ม
เป็นโลชั่นนะคะ
ขอเสื้อเพิ่มกระเดสก่อนเพราะว่ามีคนถามถึงเสื้อกับกระเดสเยอะ
ไม่อยู่ค่ะ ใช่
อ่ะอันนี้มีนี่ด้วยไอ้ bubble เนี่ยคือขาย อันนี้คือให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปคือเวลาแก้เหงา
ไม่เวลาถูสบู่แล้วก็เอาตัวเนี้ยถูขัดขัดขัดไงคะ
ขัดขัด
แน่ใจนะคุณเปิ้ล ว่าแต่คุณปูเราแต่งหน้าปุ๊บช็อกไปแล้วเหรอ
เอา
กำลังไปแปลง
ไปไปปล่อย
เอาไป
ร่าง
ทะเลหรือเปล่าไปว่ายน้ำอยู่
คุยงาน อ่ะพี่เท่าพี่เท่ามาช่วยขายเนี่ยหน่อยมาช่วยขายเนี่ยหน่อยกามินกามินช่วยขายหน่อยสี่ชิ้นนี้ดีอย่างไรบอกเพื่อนๆไปหน่อย
응. 응? 아, 정미.
อันนั้นนะคะจะเป็นโลชั่นค่ะ
종이?
Yes, this piece.
종이?
อันนี้ซื้อได้นะครับทุกคน มันคือหนึ่งในสี่ชิ้นนะ
패치! 어.
โมกีแพชชี
모기 패치 투콘 밴드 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 모기 밴드 모찌 모 찌 모
แผ่นแปะไล่ยุง
ก็
찌
อันนี้คือโลชั่น
베리나라
เยี่ยมมากครับ
아니 이거 어떻게 보였지? 이거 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 베리나라 모찌 아 터
อืม ติดให้อา
ลมผมโคตรนานมั้ยล่ะ ลมผมโคตรนานมั้ยล่ะเมื่อกี้จับได้กี่วิโถคนปกติลมแบบนี้ป่ะลมผมนานมากนะพี่เป่าแบบสุดแรงเลย
เอาขอเต็มเลยครับ
아터 where?
แปะที่เสื้อได้เลยนะคะ
ตัวที่น้องกามินใช้นะคะ เป็นแผ่นแปะกันยุงนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก
모 찌 패치 밴드 밴드 밴드
ใช่
โมกีโม
เด็กเลย
ห้าเดียว
มันจะขายเซตไปคู่กับตัวสเปรย์กันยุงนะคะ เอ่อซื้อหนึ่งได้หนึ่งในราคา ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท ลดเหลือแค่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะ ตัวนี้ก็มีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วถ้าแล้วถ้าเก็บคูปองยังได้ลดอีกนะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ
ผมจะบอกให้ว่าแค่สองครึ่งปืนนี่หายากนะคนที่เป่าได้แค่สองทีครึ่งอ่ะ
หนึ่งกล่องมีหลายแผ่นนะนี่
โอ้หลายทีเลยวันเนี้ยเป่าไปลูกนึง
ตัวแผ่นแปะนะคะ
นี่ถ้าเป็นคนอื่นเป่าบางทีหลายทีนะผมเป่าแค่สองทีครึ่งอ่ะ
หนึ่งกล่องมีหลายแผ่นเลยค่ะเพียบ
สี่สิบแปด
สุดยอดแล้ว
เลย
แผ่นค่ะพี่เปิ้ล
หลังเพื่อน
ค่ะ
สี่สิบแปดแผ่น
อ่ะถ้าเป่าเกินสิบ
สี่สิบแปดแผ่นนะคะ หนึ่งกล่องอะค่ะ เราจะได้ทั้งหมด สี่สิบแปดแผ่น
ใช้ได้นานมากเลยนะ
เนี่ยเป็นดวงดวงอย่างเงี้ยค่ะแผ่นหนึ่งมีซองหนึ่งมีหกดวง
ดีมากครับทุกคน
ทั้งหมด สี่สิบแปด ดวงนะคะ ตัวเนี้ยค่ะ
อ่ะถ้าก็แปะหน้า
โอ้โหไม่อยากจะเล่า ลมลมรถกระบะมันก็สูบมาแล้ว
ล้มลูกกระบาด
อ๋อ สูบเติมลม
ใช้ปั๊มลมเพราะว่าใช้ผมเคยเป่านานสุดคืออะไรรู้ป่ะพี่
อ๋อ หนึ่งชั่วโมง
ตอน ไม่ใช่พี่แซมอย่ามองงั้นดิไม่ผมไม่ใช่พี่แซมกับลิฟคือผมต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นน่ะผมไปทะเลผมไปทะเลกับเพื่อนแล้วผมไม่ได้เอาที่สูบลมไปแล้วพี่คิดภาพไซส์เรือยางห้าคนดิพี่ใช่ป่ะผมเป่าคนเดียวอ่ะทั้งคืนอ่ะ เวลาเพื่อนๆจะเป่าอะไรเกิน หกเจ็ด ชั่วโมงนะครับให้ทำแก้มเก่งไว้อย่างเงี้ยอย่าอย่างนี้เด็ดขาดเพราะเดี๋ยวปวดผมเป่าหกชั่วโมงอย่างเงี้ย จน
ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงนี้
จนเรือยางมันเต็มอ่ะ จนเรือยางเต็มมาไซส์ห้าคนนะคิดดูดิว่าโหดแค่ไหนผมอ่ะเออ
อยากเล่น
ย้อนได้นะผมขี่รถไปซื้อที่สูบลมแล้ว ครับ ฮะ
ถุง
Are you stuck?
โอเคกำลังดีเลยอ่าพอดีมาขายของต่อ
อ่ะน้องแน็ก
Can't
อ่ะพี่แน็ก
ไข่เซตนี้นิดนึงค่ะ
ตะกร้านี้
เซตนี้เนี่ยผมบอกให้ว่าห้าชิ้นนี่คือ
เดี๋ยวน้องอาเธอร์เอาห่วงยางมาด้วยค่ะหนึ่งอันรวมอยู่ในนี้ด้วย
อันนี้ไม่เกี่ยว แผ่นแปะไม่เกี่ยวค่ะ
อันนี้นะคะทุกคน
อ่าห่วงยางนี่คือเด็กๆไปเล่นน้ำไม่จมแน่นอนไซส์นี้แต่ว่าต้องเกาะกันดีๆนะครับอย่างน้อยคุณต้องมีความคล่องแคล่งในวางว่างน้ำก่อน
แผ่นแปะไม่เกี่ยวค่ะพี่แน็ก
แผ่นแปะไม่เกี่ยวนะครับผมในเซตนี้ผมจะบอก
เกี่ยวค่ะพี่แน็ก
แผ่นแปะไม่เกี่ยวนะครับผมในเซตนี้ผมจะบอกว่านี่นะครับผมอันนี้คือแผ่นแปะที่ไม่เกี่ยวอีกนะครับเอาออกไปก่อน มีทั้งหมดสี่
ห้าชิ้น
ห้าชิ้นมีอะไรบ้าง
ก็จะมี
หนึ่งกระเป๋าไม่ใช่หนึ่ง
นี่นะครับทุกคน
กระเป๋าด้วยค่ะ
กระเป๋าด้วยหนึ่งสอง สามสี่แล้วก็ห่วงยางที่อาเธอร์ใส่อยู่ก็คือต้องบอกว่าอันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวลองให้กามินอธิบายทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากฟังมากขึ้นอ่ะอยู่โซโล่เลย
ค่ะ
นี่อยู่ไปทำอะไรมาเนี่ยโดนอังเหรอเนี่ย
Sure.
ค่ะ
하신.
ครีมกันแดด
아, 아, 로, 이거 다섯 개 담아줘야 되는데.
ครีมกันแดด
ใช้ดีมากทุกคน
หายหายไปไหนอ๋อ
ตัวนี้นะคะมีห้าเซตนี้มีห้าชิ้นนะคะ ประกอบด้วยเอ่อตัวอาบตัวอาบน้ำนะคะ เป็นปั๊มโฟม แล้วก็โลชั่นบำรุงผิว
แป๊บแป๊บแป๊บผมขอถามหน่อยมีคนอยากได้ทิชชู่
อ่าขาย
อ่า
มีคนอยากได้ทิชชู่ตอนนี้ผมจะบอกให้ว่าสามซองใหญ่ขนาดเนี้ยหนึ่งร้อยบาทเป็นอะไรที่หายากมากผมกล้าพูดว่าใครที่กำลังจะซื้ออยู่บางทีเนี่ยคุณซื้อแค่ซองเดียวถ้ายี่ห้อดีๆก็แทบจะแพงแล้วอันนี้คือ
ต่อ ซองละหกสิบชิ้น
ซองละหกสิบชิ้นดึงได้หกสิบที
ใช่ แล้วก็ยังมี
ขายขายแปดครับสามห่อพันห้าร้อยชิ้นหมดแล้วครับ ขายแต่เซ็ตแปดชิ้นครับ
อ๋อ โอเค นั้นขายเซตนี้ค่ะน้องแน็ก
ต่อไป
หมดสต็อกครับ
เป็นเซ็ตแปดร้อยชิ้นผมจะบอกให้ว่าถ้าคุณ อันใหญ่เนี่ยบางทีพกพายาก อันใหญ่เนี่ยพกพายากเพราะว่าถ้าคุณคิดจะใส่อย่างเงี้ยมันใส่ไม่ได้คุณเข้าใจป่ะเวลาคุณจะไปข้างนอกสมมติคุณรีบร้อนอันนี้มันใส่ไม่ได้มันใส่ไม่ได้ วันนี้เราไม่ขายอันใหญ่เรามาขายอันเล็ก
และ เล็ก
อันเล็กเนี่ยคือผมจะบอกให้ว่าแปดชิ้นมันคุ้มค่ามากนะครับเนื่องจากว่าอ่ะอาเธอร์อธิบายว่าถ้าเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยเอาไปไหนได้บ้าง
ใช้ดีมากครับ เอาไปโรงเรียน เอาไปห้องน้ำ เอาไป airport เอาไปที่
อ่ะ
นี่ฮะ
นี่คือข้างในเนี่ยชิ้นประมาณนี้กำลังดีเลยผมบอกให้เลยว่าคือตัวนี้เนี่ยปลอดภัยแม้แต่เด็กแรกเกิดก็ใช้ได้ด้วย ใช้เช็คเครื่องสำอางยังได้เลยดูเด็
โอ้ใช่
พี่ปั้นคือต้องบอกว่าหลายคนตอนนี้เริ่มใช้กระดาษทิชชู่เปียกแบบนี้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคนเลี้ยงสัตว์คนเลี้ยงอะไรสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ